อ่ะเอาลงเด็กๆเริ่มครับ ถูกไหมอ่ะอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเนาะ เรามาดูของหนูจับดีๆลงไปแล้ว จะให้แล้วนะ
แล้วมันกระโดด โอ้โห ดึงขึ้นมาดึงขึ้นมาดึงขึ้นมา
ไม่ดึงอ่ะ
โอ้โห
都每天这边肌肉可能
อุ้ยตัวมันใหญ่โอ้
นู่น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 
นาวามาแล้วนาวา
2 ไม้ 50 บาทค่ะ
นาวามองหน้าดิ
อุ้ย มาเดี๋ยวพ่อมาให้
โอ้
2 ไม้ 50 บาทเอง ต้นไม้หน่อยครับ
ออกแกนอุ้มขึ้นข้างบนเลย
ใช่ไหม
อุ้มขึ้นข้างบนดิ มันจะได้กระโดด
ดูช้างเหรอ
ข้างบนก็ได้นะคะ
เห็นช้างไหม
เห็นเปล่า เดี๋ยวดูเดี๋ยวมันกระโดดขึ้น ดูมันกระโดดขึ้นดูมันกระโดด โอ้โหเห็นเปล่า
ต้นให้ไหม
ไปเชียร์ ยืนนี่ ยืนคู่กับพี่โอมนะ
มันไม่ทำอะไรหรอก
ให้ตัวอื่นนะ
โอ้ยตัวใหญ่
หนูก็เดินอ้อมไป นี่นี่มานี่แล้วนี่ นี่นี่มานี่แล้วมานี่แล้วมา อ๋อหนูอยากให้ตัวเล็กเหรอ อ๋อ
โอ้ย เลียมือหนู
ให้อย่างอื่นก็ได้นี่ พี่ให้เก่งจังเลย
โอ้หนูให้หมดเลยเหรอลูก ไม่ให้ตัวอื่นบ้างอ่ะ แต่ว่านี่ตัวนี้อะ
เฮ้ยอีกแล้ว
ของธรรมดานะครับ ก็เหมือนเด็กๆนะฮะการฝึกสอน ไม่ใช่ว่าแป๊บเดียวจะได้นะครับต้องใช้เวลานะครับ เราจะทุบตีเขาก็ไม่ได้ครับทุกท่านครับ เพราะว่าถ้าเกิดเราตีเขาเขาเกิดความกลัวใช่ไหมฮะเดี๋ยวเขาก็ไม่ทำตามที่เราสั่งอ่ะ คิดไว้ยังว่าตอนนี้จะหนีไปเรามาทำความรู้จักคิดถึงว่าแล้วฮัลโหล come on ส่งจูบหวานหวานสามครั้ง อีกครั้งหนึ่ง มายืดเส้นยืดสายก่อนจะได้มีกำลังวิ่งรอบเวที มาบีบอยลงมาเลย
อย่ามาส่งจูบเลยลูก ส่งจูบไง
เต้นไปเต้นมาวิ่งกันรอบเวทีเลย อ้าวมน บีบอยทำไงส่วนมากเขาจะทำกันอย่างนี้เอาอีกแล้ว อีกรอบหนึ่งอีกรอบหนึ่งอีกรอบหนึ่งชุดเดอร์อีกรอบหนึ่ง
หนูยืนก็ได้ลูกหนูยืนไหม
ต่อไปสังเกตดู
นี่ยืนข้างล่างยืนข้างล่างยืนเกาะข้างล่าง
ดีๆลึกๆลึกๆเข้าตามจังหวะเสียงเพลงเลย ไอ้หนู หายท้องขึ้นมา แล้ว ก็เหมือนเด็กๆแล้วฝึกกันไปสอนกันไป นะครับ เอาอีกหมุนเร็วหมุนตาลายไปเลย อีกรอบหนึ่งทั้งหมดอีกรอบหนึ่งอีกรอบหนึ่งความคิดจากสวัสดีสวัสดีครับผมนี่ผมจะทักทายผม สวัสดีสวัสดี หันหน้ามา
เขาทำอะไร
ยกมือขึ้นมาแล้วพนมข้างสองข้างสวัสดี
เขาทำอะไร สวัสดีไงลูกสวัสดีครับสวัสดีครับผม
แหม มันยากเย็นเหลือเกินนะสวัสดีเนี่ยนะ นี่เขามีชื่อว่าน้องแตงโมนะครับปัจจุบันนี้อายุ8 ขวบ
อุ้ยนวะเขาแย่งหมวกไปใส่ด้วย
อายุ8 ปีเพศจะเด็กไปทำอะไรที่ไหนพูดมาจะไม่ได้นี่เฮ้ย ถ้าจะรำคาญเดี๋ยวก็ชุบเลย เอาไง อยากใส่ใช่ไหมอยากใส่
ทำไมไอ้นั่งตีก้นด้วย
แน่ ลุ้นกันดูงวดนี้ออกเลขอะไร
มันตลกจัง
เยี่ยม เยี่ยม
พ่อมันตลกจังเลย
ตลกใช่ไหม
อีกครั้งหนึ่ง
เฮ้ยดูมันยิ้มดูมันยิ้ม
คราวนี้ทำผีหลอก ผีหลอกดีๆผีหลอกดี เราไม่ต้องทะเลาะกันนะโอเคนะเราดีกันได้ไหม เอาอย่างนี้ดีกว่าไปโชว์พละกำลังหน่อยนะยืนข้อโชว์
เดี๋ยวดู
ทำไมมันตลกจังเลย
หน่อยนะโอเค มา เลยไหมเอาบอก 12 ครั้ง
มาแล้วนาวามาแล้ว
เอ้ย
เอาเข้าที่มาทางไป ตีข้อโชว์ เร็วเร็ว เอาก่อนสักสองครั้งพอไม่มากไม่มาย เอาตั้ง เริ่มก่อนเริ่มก่อนเริ่มก่อน
โอ้ยโอ้ย
ลงมาเริ่มนับหนึ่ง สองนี่เขาจะใช้พลังแขนของเขาเองนะครับอีกสาม ดึงให้สุดสี่ โอ้ตัวที่ตรงนี้ช่วยนะครับห้า โอ้ ได้เพราะว่าเขาได้รู้ว่าอาหาร เอ๊ะ ถ้าเราตัดเรื่องของนั้นเขา ของ สโนแมนนะครับ ตั้งท้องมา8 เดือนนะครับออกลูกครั้งละ 1 ตัวเลี้ยงลูก
แล้วจะไปไหนอีกล่ะ
ไอ้
ด้วยนมครับ
นี่ไง
นะครับ ส่วนใหญ่แล้วก็นี่แหละฮะชอบอยู่บนต้นไม้นะครับ
กินอะไรอ่ะ
ชอบอยู่บนต้นไม้
ไม่รู้เหมือนกัน
ไม่ชอบอยู่ตามพื้นดินนะครับอูรังอุตัง อายุโดยเฉลี่ยก็อยู่ที่ประมาณ 40-50 ปีนะครับผ่านมาแล้วแล้วหมดเวลา เมื่อเขาโตเต็มที่นะครับพละกำลังเขาใช้ผู้ชายถึง5
ไม่ได้นี่ไงเดินไปก็ได้ลูกเนี่ยอยู่ตรงนี้เดี๋ยวเขาก็มานี่
ได้หรอเอาไหม
หนูเรียกเขาดิหนูเรียกเขา
แต่เรียนอยู่นะ ใส่จีน
นี่ไงมาแล้วนะวะ
ตังค์ให้เขาไหม
ดีก่อนดีก่อน
แต่ว่าหันหน้ามานี่ด้วยสิโอ้โห ไป เดินไปเร็ว
ลิงเลย
นาวาถ่ายรูปก่อน กอดคอเลยกอดคอด้วยอันนี้ไงหนูอยากถ่ายไหมเหรอ
กล้ากลัว
อันนี้คือพาเดินก่อนเหรอครับหรือว่าถ่ายรูปก่อนครับ เป๊ปซี่นะนาวา
พี่หรือว่าอาหาร พี่ครับ
เฮ้ยต้องโยกโยก เฮ้ย เออ
นาวาเป๊ปซี่เป๊ปซี่
เอาเขาไม่ได้ไปข้างในนี้เหรอ ไปดูโยกโยกมีโยกด้วยมีโยกหัวด้วย นาวาไม่ต้องกลัวลูก
โอ้ยดีดีแดงใจ
ระวังถ้าปลามันสะบัดโทรศัพท์ความตกน้ำก็เรียบร้อยเลย
พ่อเดี๋ยวพ่อกระโดดลงงบเลย
ปลามันจะสะบัด
หนูเอาใส่ปากมาเนี่ยมันแย่งดูดอยู่เห็นไหม จับแน่นๆนะ จับขวดแน่นๆนะเดี๋ยวมันแย่งขวดหนูไปด้วยนะ อุ้ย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 เห็นไหมมันเห็นไหมมันดูดดูดดูดเลย ดูแม่หนูทำอะไรลูก ไหนปลาไหนอะมันอ้าปากตรงไหนอ้าปากจับใส่ปากเลย จุ๊บปากเออเออเออ ตรงไหนอ้าปากตรงไหนอ้าปาก เอามาหันมองกล้องดิยิ้มด้วย เอาอีกเอาอีกเอาอีกเออ เห็นยังเออเออเออ อร่อยไหม
ตัวไหน เฮ้ยน้องเก่งมากเลยจับมันดีๆนะลูก
เห็นไหม เก่งมากมากเลย ไหนอ้าปากตรงไหนอ้าปากหนูจับใส่ปากมันเลยเนี่ยเดี๋ยวมันตัวใหญ่มาเห็นไหม ตรงไหนอ้าปาก <laughs> จับขวดแน่นๆนะลูกเดี๋ยวมันแย่งขวดหนูไปเลยนะ เห็นไหม
จับเป็นเพื่อนนะ เพราะว่าแกหมดแล้ว เร็วแล้ว
ต้องปล่อยเลยลูกลูกจับได้
จับได้แน่นนะ
ไหนเอาขึ้นมาจับใหม่ลูกหนูขึ้นมาจับใหม่ก่อน
ที่เอามาจับ
ใส่เข้าไปใหม่จับแน่นๆเออเออเห็นไหมโอ้จับแน่นๆนี่มาฝั่งนี้ดิเนี่ยฝั่งนี้เห็นไหมเนี่ย อุ้ยมันแย่งใหญ่เลยอู้มันดูใหญ่ว้าย
ตัวสีส้มใช่ไหมหน่อย
<laughs>
เอายังไงจ้าหนูจ้า สวัสดีครับ สวัสดีจ้า นี่นะฮะสวัสดีน่ารักน่ารักครับอย่างน้องเสือโคร่ง เรียบร้อยครับขอเสียงปรบมือหน่อยครับ โอเคครับต่อจากนี้ไปนะครับเพื่อเป็นการเสียเวลาครับมาพบกันเลยกับการแสดงชุดแรก โอเคครับฉากแรกในวันนี้ครับมาพบกับน้องกระถินนะครับเป็นน้องสิงโตสีน้ำตาลวันนี้นะครับจะรับหน้าที่ในการเดินไต่สะพานเชือก โอเคครับพร้อมหรือยังจะน้องกระถิน ถ้าพร้อมแล้ว let's go โอเคครับรอบแรกก็ผ่านไปได้ด้วยดีนะสำหรับน้องกระ โอเคครับรอบแรกก็ผ่านไปได้ด้วยดีเช่นเดียวกันมาชมกันต่อนะอีกสักหนึ่งรอบวันมอ เรียบร้อยครับขอเสียงปรบมือหน่อยครับ
จักรจันทร์จักรจันทร์
นี่นะครับความสามารถความน่ารักของน้องสิงโตก็เรียกได้ว่า โอเคครับรอบแรกก็ผ่านไปได้ด้วยดีนะสำหรับน้องท้องฟ้านะครับก็เรียกได้ว่าสุดยอดกันเลยทีเดียวเรามาชมกันต่อนะอีกสักหนึ่งรอบใจไหลอีสื่อ โอเคครับรอบแรกก็ผ่านไปได้ด้วยดีนะสำหรับน้องปีใหม่จากนี้ไปนะครับให้น้องปีใหม่ฮะได้ไหวกลับอีกสักหนึ่งรอบวันมอง เอายังไงจะแม่สาวน้อย Let's go เรียบร้อยครับขอเสียงปรบมือหน่อยครับนี่นะครับความสามารถความน่ารักของน้องสิงโตสำหรับน้องสิงโตนะครับช่วงนี้อยู่ในช่วงเจริญวัยนะครับสิงโตเจริญวัยอายุ3 ปีขึ้นไปนะครับตั้งท้องนาน95 วันถึง105 วัน เที่ยว รอบที่2เที่ยวรอบที่3เอายังไงจ้ะ รอบที่3 เที่ยว วัดบ่อโอเคครับขอเสียงปรบมือหน่อยจ้า นี่นะครับความสามารถของน้องสิงโต เที่ยว ตัวสุดท้ายครับน้องแสนดีหนึ่ง สอง เที่ยว หายใจลดต้นคอกันเลยทีเดียวครับนี่นะความผูกพันครับระหว่างน้องเสือโคร่งกับครูผู้ฝึกสอนกอดคอกันอย่างไว้เนื้อเชื่อใจซึ่งกันและกันเลยทีเดียว เรียบร้อยครับขอเสียงปรบมือหน่อยจ้า โอเคครับจากนี้ไปครับเรามาชมกันต่อนะครับการแสดงชุดต่อไปนะจ้านี่น่ารักกันเลยทีเดียวนี่นะเป็นความผูกพันครับระหว่างน้องสิงโตกับครูผู้ฝึกสอนกอดกันได้อย่างน่ารักน่าเอ็นดูกันเลยทีเดียวครับ โอเคครับและทั้งหมดนี้นะครับก็เป็นการแสดงนะครับของน้องสิงโต